วิธีแก้เพจติดแดงที่คุณไม่สามารถเปิดสร้างรายได้ได้นะครับนะหลายคนถามผมเข้ามาว่าถ้าเกิดว่าเพจเนี่ยฮะมีปัญหานะและติดแดงนะครับเนื่องมาจากว่าหลายคนเนี่ยครับลงคลิปไปหรือว่าลงคอนเทนต์ไปเนี่ยด้วยความไม่รู้ใช่ไหมครับคุณอาจจะไปเอาข้อมูลนะครับมาจากที่อื่นที่ไม่ได้สร้างขึ้นมาเองอันนี้จะเป็นปัญหาที่เกิดแล้วแก้ยากมากๆนะครับนะดังนั้นนะครับถ้าเกิดว่าใครเนี่ยเกิดไปแล้วอาจจะมีบางครั้งเนี่ยข้อมูลอาจจะถูกลบไปเนี่ยโดยฝั่ง Facebook นะครับและถ้าเกิดว่าใครเนี่ยยังไม่ถูกลบแต่ว่ามีการแจ้งเตือนนะฮะผมก็แนะนำว่าให้คุณเนี่ยนะครับนะลบข้อมูลอะไรต่างๆที่คุณไม่ได้สร้างเองเนี่ยออกไปให้หมดนะครับยกตัวอย่างเช่นถ้าเกิดว่าคุณมีถังน้ำถังหนึ่งนะครับเหมือนกับตัวเพจของคุณเนี่ยนะมันอาจจะมีข้อมูลทั้งที่เป็นแบบดำๆเทาๆอ่ะที่คุณลงไปใช่ไหมครับทำให้เพจคุณเนี่ยทำเงินไม่ได้หรือว่าเปิดสร้างรายได้ไม่ได้เนี่ยทางแก้อันนี้จากประสบการณ์ส่วนตัวเลยนะเพจที่ผมเนี่ยทำอยู่นะครับแล้วสร้างรายได้ไม่ได้และก็ติดแดงด้วยและผมเนี่ยนะครับนะก็ใช้วิธีการโดยการที่ลงคอนเทนต์นะครับนะที่เป็นสดใหม่แล้วก็สร้างด้วยตัวเองนะครับ ตรงนี้นะครับนะ Facebook เขาก็เห็นว่าเราเนี่ยเริ่มเติมเนี่ยน้ำขาวลงไปใช่ไหมครับและอะไรที่เป็นดำๆเทาๆเนี่ยที่เคยลงแบบไม่มีความรู้สมัยก่อนนะครับเราก็ลบทิ้งให้หมดนะแล้วตอนนี้นะครับเราก็จะมีคอนเทนต์ที่เป็น original นะคอนเทนต์ที่เกิดจากเราเนี่ยสร้างขึ้นเอง Facebook จะเล็งเห็นความสำคัญตรงนี้แล้วก็มีโอกาสเนี่ยเปิดสร้างรายได้เพจของคุณเนี่ยก็จะเขียวขึ้นมาทันทีนะครับผมเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะที่ทำคอนเทนต์นะครับเพราะว่าเราอาจจะทำด้วยความไม่รู้ใช่ไหมครับเราก็อาจจะลงคอนเทนต์ไปเรื่อยนะแต่ตอนนี้เรารู้แล้วนะครับและถ้าเกิดว่าใครนะอยากที่จะเรียนรู้เรื่องของเพจแล้วก็เรื่องของการสร้างรายได้ต่างๆนะครับอย่าลืมนะครับกดติดตามครูยูไว้นะคุณจะไม่พลาดข่าวสารดีๆแบบนี้ครับไปละ
ไม่พลาดความรู้ดีๆ ที่ทำเงินออนไลน์ ให้กดติดตามครูยูไว้ใน YouTube Facebook TikTok แชร์บอกเพื่อนที่คุณรักด้วยนะครับ